ถือเป็นเรื่องหลักเรื่องพื้นฐานสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้ประเทศเนี่ยบอกว่าจะเจริญแล้วมีการพัฒนาแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องการเมืองนะคะทีนี้เนี่ยกลับมาในด้านของเรื่องของบริษัทหรือว่าการผลิตบ้างคุณพจน์เนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการอุตสาหกรรมนี้มานานมากแล้วอย่างบริษัทของคุณพจน์เองเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเราเติบโตมาถึงไหนแล้วคะ
ครับ ครับ ครับก็ ทางผมเองก็เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ18นะครับอยู่ธรรมศาสตร์ก็ทำกันนะครับก็ทำอย่างกุ้งแช่แข็งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำมาถึงวันนี้ก็อาจจะ54 ย่าง55ละก็อยู่ในวงการนี้ตลอด
ค่ะ
นะครับถึงนาทีนี้เราถือว่าผมแยกเป็น2 sector sector แรกก็คือทางกลุ่มอาหารแช่แข็งเนี่ยก็คือเราในนาม
ค่ะ
holding company คือในนาม Wells Group นะครับ Wells Group ใช้เป็นอาหารแช่แข็งนะครับเราก็มีโรงงานของเราอยู่ นะฮะ มีการทำสินค้าอยู่เนี่ยมี2โรงในนามอันดามันซีฟู้ดซึ่งเป็นกุ้งแปรรูปกุ้งแช่แข็งกุ้งต้มเนี่ยอยู่ที่จังหวัดระนองนะฮะและจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
สมุทรปราการ แล้วมีอีกโรงหนึ่งอยู่ที่สงขลาที่ชื่อ Sea Well Frozen Food อันนี้เป็นโรงงานที่ Advanced นะฮะไฮเทคมากนะครับเราลงไป1,000
ค่ะ
กว่าล้านบาททำ ready to eat นะครับสะอาดมากนะครับ ready to eat ทุกอย่างหมดกลุ่มซูชิกลุ่มทอดกลุ่ม kids meal ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกโรงอยู่สงขลาเหมือนกันชื่อ SCC อันนี้ทำพวกสินค้าพื้นฐานของ วัตถุดิบส่งไปยุโรปนะครับแล้วก็มีอินโดนีเซียอยู่ที่มหาชัยก็ทำคล้ายๆ
ค่ะ
SCC ทั้งหมด5โรงงานนะครับยอดส่งออกอันนี้เราก็อยู่ตรง 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ เรามีคนงานอยู่ 10,000 คนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เองเราโหเรื่องการตลาดเราก็เลยไปเซ็ต อยู่ที่สหรัฐชื่อบริษัท
ค่ะ
Rubicon Resource นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทจัดการเรื่องการตลาด นะครับขายตรงกับซูเปอร์
อืม
นะครับคือเป็นเขาเรียก call to call model
ค่ะ
ราคาคือเคลียร์กับซูเปอร์บริษัทเรามีหน้าที่คือทำรายละเอียดสัญญาแล้วคอยส่งของ ทำมา 12 ปีก็ turnover อยู่ประมาณ 250 ล้านเหรียญ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น Advanced Market อันหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากหมออุ๋ยตั้งแต่ 12 ปีแล้วที่ Exim Bank แล้วมาตอนหลังกรุงไทยแบงก์ก็สนับสนุนต่อนะครับเป็น
ค่ะ
Advanced Module อันหนึ่งซึ่งอยู่ในวงการอาหารอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเซตโมดูลในการอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือทางกลุ่มของทูน่า กลุ่มทูน่าเนี่ยเราใช้นามซีวาลู นะฮะซีวาลูเป็น holding company
ค่ะ
แล้วก็มีโรงงานก็คือทาง ISA Value กับ Unicorn ทั้งหมด 4 โรงงานเนี่ย นะครับมีพนักงานมีคนงานอยู่ 20,000 คน
ค่ะ
นะครับก็ทำปลาทูน่าต่อวัน 800 ตัน
อืม
ทำซาร์ดีนแมคเคอเรลอยู่ 200 ตันนะครับส่งออกทูน่าทั้งหมดในประเทศไม่ได้ขายแต่ซาร์ดีนเนี่ยเราขายในประเทศอยู่
ค่ะ
60% ส่งออก 40 นะครับในนามซูเปอร์ซีเชฟที่ขายในประเทศนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ย นะครับเหตุการณ์น้ำท่วมนี่ 1 ตุลามาผมสั่งยกเลิกออเดอร์ไม่ชะลออเดอร์ส่งออกหมด
อืม
นะครับเอามาผลิตให้ในประเทศหมดวันละล้านกว่ากระป๋อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นคนไทยไม่พอบริโภค
ไม่พอค่ะ <laughs> ค่ะ
ถูกไหมฮะก็เราก็พยายาม ทำเต็มที่อยู่นะครับ ก็คือ2หมวดหลักของเรายอดส่งออกอันนี้อยู่ประมาณปีหนึ่ง 20,000 ล้าน
ค่ะ
สำหรับซีวาลูนะครับก็ถือว่าเหนื่อยเราไปเลย
ค่ะ ถือว่าเหนื่อยแต่ว่ามองดูแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะคะด้วยคุณพจน์ก็บอกว่าในช่วงก่อนเข้ารายการเนี่ยคุณพจน์เริ่มมาด้วยตัวคุณพจน์เองด้วย
ครับ
ค่ะการที่เราแบบก้าวเข้ามาจนถึงตอนนี้แล้วก็บริษัทเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศแล้วแต่ว่าเป็นบริษัทที่ international มากเลยเนี่ยนะคะคุณพจน์คิดว่าปัจจัยสำคัญที่เราเติบโตมาเรื่อยๆเรามองตลาดถูกทางแล้วก็ขยายกิจการด้วยทุกครั้งที่มีปัญหาเราก็ผ่านมาได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
มันต้องมีคือ มันต้องมี vision นะ
ค่ะ
โดยมันต้องมี vision มากๆนะแล้วก็ต้องพยายามพอควรแล้วก็ทีมงานสำคัญมากนะครับแล้วก็การสร้างพันธมิตร ผมไม่เคยคิดว่าใครเป็นคู่แข่ง
ค่ะ
ดังซีวาลูเนี่ยนะครับของไทยยูเนียนเนี่ยก็เป็นนะเบอร์หนึ่งเรื่องทูน่า
ค่ะ
ผมก็เป็นเบอร์สอง ตั้งแต่วันแรกของปีแล้วผมซื้อธุรกิจนี้ผมโทรบอกไทยยูเนียนก่อนแล้วบอกว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลผมเป็นเบอร์สองพอ
ค่ะ
นะแล้วเราไม่ต้องทะเลาะกัน
ไม่ต้องแข็งไม่ต้องอะไรมาก
ไม่ต้องแข่งกันมีอะไรก็คุยกันตลอดเวลานะครับและกุ้งนะฮะเราก็มีสมาคมอาหารใจแข็งเป็นแกนที่ดีมาก
ค่ะ
นะเราคุยตลอด มีปัญหาแก้ตลอดนะผมว่าอันนี้สำคัญมากคือไปลบเนี่ยไปลบกับข้างนอกไปเอาเงินเขา
ค่ะ
อย่ามาลบกันข้างในแล้วเอาเงินตัวเองเลย นะครับ
นี้แล้วอยากให้ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าเรามีบริษัทที่อยู่ทั้งด้านของเกษตรกรรมหรือว่าการทำเรื่องของอาหารหรืออุตสาหกรรมต่างๆมากมายแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีเกษตรกรที่เป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเกษตรกรก็มักจะถูกมองว่าเขาก็ยังไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเรื่องของการดูแลจากภาครัฐหรือการเข้าไปพัฒนาพวกเขาในอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะคุณพจน์มีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
เห็นด้วยครับนะแต่เพียงแต่ว่าไม่อยากให้เกษตรกร มองแต่ว่าผู้ประกอบการ เป็นศัตรู
ค่ะ
ที่ทำให้เขาไม่มีรายได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับคุณเมื่อกี้พูดออกมาเองมีคำว่าสังคม
ค่ะ
เรามีคำว่าการปกครองด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้ เกษตรกรนะฮะชาวไร่ชาวนาของเราดีขึ้นเนี่ยองค์ประกอบมันไม่ได้อยู่แค่ ปลายทางคือผู้ประกอบการที่ซื้อของของเขา
ใช่ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐ ของการเมืองการปกครองที่จะต้องสร้างพื้นฐานความเป็นอยู่ที่ดีเขาด้วยและสร้างขีดความสามารถให้เขา
ค่ะ
ผมเรียนแล้วเมื่อกี้คุยไปแล้วแต่ทุนนิยมนะฮะครอบครองอยู่อย่างนี้เกษตรกรเราก็รวยยาก
ค่ะ
เอาไก่มาตัวหนักดีที่สุดสุดท้ายก็เป็นลูกจ้างเลี้ยงนั่นเอง
ค่ะ
เห็นไหมครับคงฝากแค่นี้ครับ
ใช่ ค่ะ
เอกชนทำอะไรไม่ได้นะครับมันต้องของรัฐ
ค่ะอย่างที่บอกและก็ได้คุยกันในเทปที่แล้วด้วยว่าการเมืองเนี่ยเรื่องหลักเลยอาจจะช่วยในการแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วย
เนี่ยเพราะว่าคุณชอบมันเลยใส่มาอีกทีไง
ใส่ <laughs> ไปอีกทีเรื่องนี้เลยค่ะ
เนี่ ยอันนี้เน้นนะครับเน้นสำหรับทางกรรมการหอการค้าไทยทุกคนนะสภาหอการค้าไทยเนี่ยแล้วทุกคนในองค์กรการค้านะครับยืนยันว่า
ค่ะ
เราจะสนองตอบนะครับเราจะเดินหน้าต่อไปนะครับกับนโยบายของท่าน ดุสิตท่านประธานคนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านมุ่งมั่นถึงในจุดท้ายนะครับจนอยู่โรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิตท่านก็ยังบอกว่าขอให้กรรมการช่วยเดินต่อไปเรื่องนี้นั้นเราต้องการเรื่องนี้มากครับวันนี้
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณพจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ค่ะและติดตามช่วงท้ายของรายการเปิดคลังปฏิทินหอการค้าไทยนะคะส่วนวันนี้คุณพจน์และก็ดิฉันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณกำลังฝัน อยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเองที่เข้าถึง 1.5 พันล้านคนได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องเปิดสาขา ค้นพบตลาดแหล่งใหม่ แห่งโลกออนไลน์ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิก ก็เข้าถึงลูกค้าอยู่ทุกมุมโลก โดยไม่เดินทาง ปอกเปลือกเบื้องหลังความสำเร็จ และเทรนด์ใหม่ของธุรกิจโลกออนไลน์ โอกาสใหม่ทางการตลาด กับนิตยสาร e-commerce สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 130